ร้อยมุกพันห้าห้า
ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
โอ้
นี่ทำไมคะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันแต่ง
หนูเป็นศิษย์เก่าสวนกุหลาบไงหรือว่าอะไรฮะ
เฮ้ย
สี
ของโรงเรียนผมเลยอะ
ชมพูฟ้า
ศิษย์เก่าสวนกุหลาบค่ะตอนนั้นเป็นนักบอลเป็นนักบอลยังเตะบอลจตุรมิตรอยู่เลย
ชุดอะไรเนี่ย
ไหนไหนไหนเปิดเปิด
เอาไปโชว์เต้เอาไปโชว์เดี๋ยวเอาไปยืน
โอ้
เอาไปยืนเลยดิเอาไปยืนเอาไปยืน
ดนตรีมาเอ้ยดนตรี
วันนี้รู้ว่าต้นฉบับใครมาก็เลยแต่งตัวเต็มเพราะว่าต้อนรับเขา
นี่นี่นี่ต้นหอมออกมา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 
เฮ้ยออกมาดิออกมายืนปะทะเลย
ถามนิดนึงนะแต่งมาทำไม
แต่งมาว่า ในใจคิดว่าใบเตยตายแน่
ใบเตยชุดเขานะเขากัดจัดมานะสังหารหนูเลยเจ้าหนูปั๊บ
อยากโผล่แต่คอ
หอมทำอะไรก็ดูดี
นี่ไงมีป่ามีป่า
ใช่ใช่ใช่ไม่น่าเชื่ออายุสี่ห้าทำได้ไง
น้ำหนึ่งกับคุณโรสนะครับ
อันนี้แล้วแต่นะอันนี้แล้วแต่หนู
ไปไหนแล้ว
นักมวยพี่ไม่คุย
น้องก็เป็นนักร้อง
ประกวดเงาเสียงใบเตย
นักร้อง
อันนี้ก็ใบเตยนะคะ
ใบเตยบ้างใบหนาด
น้องน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งค่ะ
น้ำหนึ่ง
ใช่ใช่ไหม
ใช่ที่สุด
หน้าอย่างนี้อย่าบอกว่าไม่ใช่นะ
ใช่ที่สุดค่ะ
มายืนคุยกับพี่ใกล้อืม
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้มีกลิ่นเองธรรมชาติใช่ไหมธรรมชาติใช่ไหมลูก
ธรรมชาติ
ธรรมชาติเนาะอันนี้นี่ผมจริงใช่ไหม
ผม ผมจริงค่ะ
ผมจริงผมจริง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไปดึงเขาแล้วเหรอ
ดูครับลักษณะเหมือนโกรธเมื่อกี้พี่ก็จะ
หนูตั้งตัวไม่ทันเลยค่ะ
ตั้งตัวไม่ทันใช่ไหมโทษทีค่ะโอ้โหโทษทีพ่อแม่รู้ไหมเราเป็นอย่างนี้
รู้ค่ะ
รู้ใช่ไหมนึกว่าอยู่แล้วพ่อครับผมไปทำงานก่อนนะพ่อ
จริงๆคุณแม่มีลูกชายสามคนเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
เราแล้วพอดีแม่อยากได้ได้
ลูกสาว
หนูก็เลยไม่ขัดใจแม่
เอาเพลงอะไรดีอ่ะหนูถนัดเพลงอะไร
เช็คเรตติ้ง
เช็คเรตติ้งได้เลยนะท่าเต้นได้ไหม
ได้ค่ะ
ท่าไหนลองดิท่าเต้น step เข้าไปไง
ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย
เออใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เว้ยเด็ก
เด็กพี่เขาไม่ได้ชื่อเด็กเขาชื่อน้ำหนึ่ง
น้ำหนึ่งดีมากน้ำหนึ่งเฮ้ยหอมหอม
เหมือนเหมือนหอมเลยอ่ะ
เฮ้ยเว้ยหอมเว้ย
ก็แต่งตัวไม่ดูเลยว่าออกมาตอนแรกยังไงเนี่ย
ทับทางหมดเลย
เหมือนเป๊ะใครคะ
เหมือนใบเตยเป๊ะเลยค่ะใน เอ็ม วี อะค่ะ
ใน เอ็ม วี หนู
อ๋อมันต้องมีตุ๊กตาอย่างนี้เหรอ
ใช่แต่ว่าที่ใน เอ็ม วี มันเป็นตุ๊กตาแรดใช่ค่ะแต่ว่าหนูไม่ต้องเอาแล้วค่ะตุ๊กตาแรดเพราะว่าหนูอยู่แล้วค่ะ
น้องแนมทำอะไรที่ไหนคะน้องแนม
ค่ะคุณพ่อหนูมีธุรกิจ
เอาหนูเนี่ยหนู
เดี๋ยวหนูเล่า
อ๋อเล่าโอเคได้เลยเล่าแต่พ่อแม่มาเลยได้
ใช่ค่ะคุณพ่อหนูเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับทางทะเลค่ะ
โอ้หมายความว่าทำเรือประมง
ให้เช่าห่วงยางให้เช่าห่วงยางค่ะ
ตับตับนี่มาอีกแล้ว
พ่อเจ้าห่วงยาง
เช่าห่วงยาง
คุณแม่ทำอะไรคะ
คุณแม่คุณแม่
คุณแม่ทำงานเกี่ยวกับตัวเลขค่ะ
หมายความว่าทำบัญชีทำบัญชี
ธนาคาร
ขายเรียงเบอร์ขายเรียงเบอร์ค่ะ
อ่า
เล่นไปแล้วเหรอ
หายแล้วพี่ไม่รู้พี่ชอบใครมาเล่นพี่ก็ไม่รู้ตลอดเลยพี่ชอบ
แต่อันนี้ อันนี้ใหม่อันนี้ใหม่
อัน
เอา
แน่นอน
ไหนใหม่คะ
ใหม่เอาใหม่เอาใหม่
หนูทำงานเกี่ยวกับการค้าค่ะ
การค้าหมายว่าหนูเปิดร้าน
ขายของ
ครับ ค่ะ เอาไม่ได้ ใหม่ใหม่
ไม่แต่เขาไม่เล่นกันอันเนี้ยเขาไม่ควร
นี่มาทับทางอีกแล้วเหรอเนี่ย
แต่งตัวกระทับทางเล่นมุกอย่างทับทาง
ทับทาง
เห็นหน้าหนูอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
เคยมีเสียรับไปเลี้ยงค่ะ
จริงหรือเปล่าเสียรับไปเลี้ยงเลยเหรออุ้ยตาย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่า
รับไปเลี้ยงหมูรับไปเลี้ยงหมูเนี่ยค่ะ นครปฐม
ออกมาแป๊บเดียวยิงถึงสี่ตับด้วยกัน ตับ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 เลยอะ
ร้อยมุกพันห้าห้า